ไม่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหน ก็อยากให้ลูกของตน ได้รับการศึกษาที่ดี เรียนเก่ง มีอนาคตที่ดี แต่ความเป็นจริงมีอยู่ว่า นักศึกษาที่จบไปยังไม่มีความรู้มากพอ ที่จะไปเป็นแม่พิมพ์ของชาติได้ หรือเรียกง่ายๆว่ายังไม่มีคุณภาพและศักยภาพมากพอ สาเหตุเกิดจากอะไร นั่นนะสิ เกิดจากอะไรครับ อาจเป็นเพราะงบประมาณของกระทรวง ที่มีมาไม่เพียงพอ หรือเพราะอาจารย์ผู้สอนได้เงินเดือนน้อยเกินไป ก็อาจเป็นส่วนหนึ่ง แต่ผมคิดว่า ปัญหาของการขาดคุณภาพของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยส่วนหนึ่ง ไม่ได้อยู่ตรงที่ขาดแคลนทรัพยากร แต่อยู่ตรงที่การขาดคุณภาพในการจะใช้ทรัพยากรบุคคลต่างหาก แล้วมันเป็นเพราะอะไร ลองมาดูเรื่องการสอนของอาจารย์ภายในมหาวิทยาลัยในปัจจุบันนี้กันนะครับ สมมุติว่ามีนักศึกษาคนหนึ่ง มีผลการเรียนไม่ดี ผู้ปกครองกลุ้มใจ แต่ผู้ปกครองและนักศึกษาจะไปถามหาความรับผิดชอบจากใครดีครับ จากตัวนักศึกษาเอง อันนี้ก็มีส่วนอยู่แล้ว จากอาจารย์ผู้สอน อันนี้น่าคิดว่าไหมครับ ทุกวันนี้อาจารย์ผู้สอนภายในมหาวิทยาลัยบางคน ไม่ได้สอนนักศึกษาแบบเข้มงวด หรือบางทีมาสอนบ้าง ไม่มาสอนบ้าง เรียกง่ายๆว่า นิยมงดคลาสแล้วก็สอนไม่ทัน บางทีทำให้ต้องเลื่อนวันสอบออกไปทำให้พวกเราสงสัยกันว่า การงดคลาสมันเกิดจากอะไรนะทำไมถึงชอบพรากอาจารย์กับพวกเราให้ห่างไกลกัน เอางี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดู
การปิดเปิดของระบบปิดเปิดของ GPS ตัวนี้นะครับเราทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับขออนุญาตสักครู่นะครับฮัลโหลสวัสดีครับอ๋อท่านผู้บริหารเหรอครับผมประชุมที่ไหนครับ ครับผมโอเคครับครับสวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้ก็อาจารย์กิจธุระด่วนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรางดคลาสไปก่อน
ครับ
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่
เดี๋ยวก่อน เรื่องยังไม่จบแค่นี้ ปัจจุบันนี้อาจารย์ผู้สอนมักจะเน้นการสอนแบบทฤษฎีมีอยู่แค่ตำรา แต่ไม่ได้เน้นภาคปฏิบัติ น้อยนักที่จะเน้น แล้วเวลาออกข้อสอบนะ ก็มักจะออกแบบท่องจำ บางทีก็ออกไม่ตรงกับที่สอนไปก็มี แล้วแบบนี้จะไม่ให้ผลการเรียนของนักศึกษา ลดลง และขาดคุณภาพ ศักยภาพได้อย่างไร หรือเพราะ อาจารย์ในมหาวิทยาลัยไม่ได้ถูกประเมินจากผลการเรียนของนักศึกษา แต่ถูกประเมินจากทางนักศึกษาโดยตรง ถ้านักศึกษาประเมินไม่ดี อาจมีผลกระทบต่อทางสาขาที่ตนเองกำลังศึกษาอยู่ได้ อาจารย์จึงมีความคาดหวังกับนักศึกษา ว่าจะต้องประเมินให้อยู่ในระดับดีหรือดีมาก ถึงแม้อาจารย์จะสอนเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม ถ้าไม่อยู่ในระดับดีหรือดีมาก อาจถูกเด้งออกจากคำสั่งของผู้บริหารของมหาวิทยาลัย ปัญหาของอาจารย์ผู้สอน จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้นักศึกษาที่จบออกไป ไม่มีคุณภาพ จริงไหมครับ ผมว่าหนทางแก้ไขในเรื่องนี้นะครับ ลองให้อาจารย์มาสอบถามความรู้สึกของนักศึกษาที่มีต่อการได้เข้าเรียนกับอาจารย์ผู้สอนแต่ละสาขาแบบ1 ต่อ 1จะดีไหมครับ เพื่อให้อาจารย์ได้ทราบถึงสิ่งที่นักศึกษาต้องการจริงๆ ทุกอย่างที่ผมพูดมามันจะเป็นไปได้ด้วยบันได2ขั้น ขั้นที่ 1 ให้อาจารย์ผู้สอนได้ออกแบบข้อสอบให้ได้มาตรฐาน เน้นให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์เข้าใจในเนื้อหา ควรออกข้อสอบให้หลากหลาย เน้นการคิด การสังเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ การประยุกต์ใช้ความรู้ ควรออกข้อสอบมากกว่า 1 ข้อ ไม่ใช่ว่าออกข้อสอบแค่ข้อเดียว แล้วให้อธิบายมา 15 แผ่น ขั้นที่ 2 ปฏิรูปอาจารย์ผู้สอนแบบเดิมๆที่ให้นักศึกษาได้แต่ท่องจำในตำรา ให้เป็นผู้สอนที่มีความตื่นตัว มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อม ให้ผู้เรียนมีทักษะในการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 ส่วนภาครัฐ ต้องช่วยด้านงบประมาณ ด้านบุคลากร ด้านเทคโนโลยี ด้านอุปกรณ์ และอาคารสถานที่ในการเรียนการสอน ถ้ามีการสนับสนุนด้านโรงอาหาร จะขอบพระคุณเป็นอย่างมาก
Wow!
เมื่อทำแบบนี้แล้ว ทางมหาวิทยาลัย ก็จะมีอาจารย์ผู้สอนคนใหม่ รัฐบาลคอยสนับสนุนถูกทาง มหาวิทยาลัยก็จะมีความเข้มแข็งมากขึ้น นักศึกษาเก่งขึ้น นี่แหละครับ คือทางออกของการศึกษาภายในมหาวิทยาลัย